1,850,000ครับกับบ้านชั้นครึ่ง3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็ โรงจอดรถครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ130ตารางเมตรครับด้านหน้ากว้าง จากซ้ายไปขวาครับอยู่ที่11เมตรนะครับแล้วก็ลึกจากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ9เมตรกว่าๆนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมโรงจอดรถก็อยู่ที่ประมาณ130ตารางเมตรครับเป็นงานเหมาครับ UDS Home ครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเสร็จแล้วครับพาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบบ้านกันก่อนนะครับเป็นบ้านชั้นครึ่งครับเข้าไปดูข้างในนี้แบบตอบโจทย์กับการที่เราอยากจะได้บ้านสไตล์แบบที่เรียกว่าเป็นแบบสมัยใหม่เลยนะครับ ใช้เป็นสีขาวตัดกับสีเทานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหน นะครับหลายๆคนก็อยากจะได้บ้านที่เรียกว่าเป็นแบบ โมเดิร์นบางคนก็อยากจะได้เป็นที่เรียกว่าเป็นแบบทรงปั้นหยา หลังนี้ครับเป็น หลังคาปั้นหยาครับแล้วก็ ออกมาทรงสมัยใหม่ครับยกสูงจากตัวพื้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆครับน่าจะประมาณสักเมตร40เมตร50เป็นจะได้ครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นราวสแตนเลสนะครับ ราวสแตนเลสนะครับเขาทำบ้านนี้ก็จะมีท่อเดินระบบท่อในเรื่องของการที่จะอัดน้ำยากันปลวกด้วยนะครับ นี่ตามที่เห็นนะพาทุกคนได้มาดูกันสกิมทั้งหลังครับ เทพื้นรอบๆตัวบ้านถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบอยากจะได้เทพื้นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะแจ้งผู้รับเหมาได้ครับ ขอบบัวเป็นสีขาวครับ ขอบบัวบริเวณด้านข้าง เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นราวสแตนเลส โดนใจเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในตัวบ้านกันครับ ขึ้นมาละ ตรงนี้เป็นห้องโล่งห้องโถงครับ เสร็จแล้วนะครับ พามาดูกันโอ้โห ตามที่เห็นหรูหราเลยไหมครับข้างในตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ผ้ามงผ้าม่าน นะครับยังไม่ได้รวมในเรื่องของ ผ้าม่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จนะครับ ก็จะต้องติดต่อทีมผ้าม่านเข้ามาเพิ่มนี่ เพิ่งจะติดแอร์เสร็จนะครับ รวมแอร์ด้วยนะครับเท่าที่สอบถามข้อมูลจาก ช่างบอกว่าอันนี้เป็นการรวมแอร์ด้วยครับ ไฟครับนี่สุดยอดเลยนะ จะเป็นแบบนี้ครับ พามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับกระเบื้องเป็น60x60 ครับของแกรนิโต้นะครับ จะเป็นนี้แบบนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้สีไหนครับปลั๊กไฟครับก็สามารถคุยกับทีมช่างได้ว่าตอนที่เราสร้างบ้านเราจะได้ มุมนี้ห้องนี้เอาไว้จุดไหน ก็สามารถแจ้งได้หรือว่าอยากจะได้เป็นปลั๊กที่มีตัวที่แบบเสียบแบตโทรศัพท์ที่เป็น USB ก็สามารถที่จะแจ้งได้ครับ อันนี้เป็นไฟสไตล์แบบสมัยใหม่นะ ดูดีเลยครับ พาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางอันนี้ก็น่าจะรองรับในเรื่องของการติดทีวีนะครับประตูนะครับอยากได้ลายไหนก็สามารถ แจ้งเข้าได้นะครับหน้าต่างครับฝั่งด้านนู้นจะเป็นบานยาวลงมาฝั่งด้านนี้ จะเป็นลายนี้ครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกของตัวบ้านกันครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งครับ ตรงนี้ครับห้องด้านล่าง จะเป็นห้องครัว ครับเปิดเข้ามาปุ๊บ จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ตกแต่งได้สวยงามครับ นี่เป็นแบบนี้อยากจะได้กระเบื้องแบบไหนสีอะไรครับก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาเขาก็จะมีการแบบออกแบบเป็น 3D ให้เราได้ดูก่อนนะครับ เครื่องซักผ้าจะวางอยู่ตรงนี้ นะครับและตรงนั้นก็จะเป็นที่กับข้าวเล็กๆทำกับข้าวเล็กๆนะครับแล้วก็ ห้องน้ำนี่ ไปดูห้องน้ำกันโอ้โหดูกระจกครับ <laughs> เป็นแบบดิจิตอลด้วยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ลองกดเปิดไฟปิดไฟนี่โอ้โห ดูดีมากเปลี่ยนสีได้โอ้โห ชอบเลยนะเห็นแล้วแบบนี้กดอีกทีครับ กดอีกทีตรงนี้ปึ๊บ ปิดละเปิดไฟนี่เป็นแบบนี้ ก็ดูดีครับดูดีสุดยอดเลยครับนี่ โอเคเลยนะ ครับแล้วก็ แยกออกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งสิ่งที่ผมชอบคือการที่จะมีชั้นวางแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาได้ นะครับ เห็นไหมครับรวมหมดเลยนะสิ่งที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆที่เราต้องการ นะครับก็จะมีพื้นต่างระดับนิดนึงครับด้านล่าง สุขภัณฑ์อะไรต่างๆถือว่าดูดีครับ ประตูก็จะเป็นแบบ UPVC ครับจะ ไม่ บวมนะครับเมื่อโดนน้ำ โอเคนะครับ หรูหราเลยทีเดียวครับ ห้องครัว เป็นแบบนี้แล้วก็ลองย้อนกลับไปดูบริเวณด้านหลังตัวบ้านครับ อันนี้จะเป็น ทางเดินลงมาครับบริเวณด้านหลังตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ มองขึ้นไปครับสีขาวตัดกับสีเทานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โรงจอดรถโรงจอดรถก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันครับ ข้างล่างตรงนี้เป็นห้องครัวนะเดินขึ้นไปดูข้างบนกัน เป็นงานของวัยรุ่นยุคใหม่ครับถือว่าโอเคเลยนะครับราวสแตนเลส ทำได้อย่างลงตัวครับนี่มองขึ้นไปหรูหราเลยนะครับ นาฬิกาตรงนี้น่าจะไม่แน่ใจว่า รวมด้วยหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเจ้าของซื้อมาให้ติดตั้งให้หรือว่าเจ้าของบ้าน อาจจะแบบอยากได้แล้วสั่งให้ทีมช่างจัดมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ กระเบื้องครับเป็นลายไม้เป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับแล้วก็ ฝั่งด้านนี้เป็นห้องนอนขนาด 3.5 คูณ 3 เมตรครับ เพิ่งติดตั้งแอร์ไปนะครับ ห้องนอนข้างบนครับนี่ไฟเห็นไฟไหมครับ เป็นฝ้าหลุมครับเป็นสเต็ปแบบนี้เลย โอเคนะครับ ดูดีครับผ้ามงผ้าม่าน ครับเมื่อกี้ <laughs> ช่างเพิ่งติดตั้งแอร์เสร็จนะครับก็เลย อาจจะดูรกๆนิดหน่อยครับ แต่เขาทำไม่เสร็จแล้วนะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่า เป็นงานเหมาครับใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ6 เดือน นะครับก็สามารถที่จะไป เข้าธนาคารอะไรต่างๆนี้ให้เจ้าของบ้านได้เตรียมเอกสารไว้เลยนะครับจะเป็นอย่างนั้นเท่าที่สอบถามข้อมูลจากผู้รับเหมานะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น เมื่อกี้ดึงผ้าม่านลงครับผ้าม่าน ขมวนขึ้นไปข้างบนครับ ติดแอร์เสร็จเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้โอเคครับห้องนอนห้องที่1ครับต่อไปไปดูห้องที่2นะครับซึ่งอยู่ตรงกันข้ามนะครับ ลูกบิดครับนี่หรูหราเลยนะ กดเข้าไปดูครับนี่ห้องนี้ยังไม่ได้ติดแอร์นะครับ ไฟตามที่เห็นครับห้องนี้จะเป็นฝ้าเรียบจะยังไม่ได้มีฝ้าหลุมนะ โอเคไหมครับ พามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้กระเบื้องนะครับที่มันเป็นสีไหนก็สามารถที่จะแจ้งผู้รับเหมาได้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคเลยครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำครับตัวนี้จะเป็นห้องน้ำรวม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ห้องน้ำนะครับรูปแบบก็จะคล้ายๆกันกับห้องน้ำข้างล่างนะครับ จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ อย่างที่อธิบายไปครับสิ่งที่ผมชอบก็คือตัวนี้ กดตรงนี้นี่ โอ้โห ดูดีดูดี อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ โอเคมาก โอเคนะครับ พามาดูเพื่อที่จะ เป็นแนวทางนะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ อยากได้แบบไหนก็สามารถคุยกับทีมช่างได้นี่ สไตล์นี้ครับ เก็บสบู่เก็บยาสีฟันนะครับ สุขภัณฑ์อะไรต่างๆนี่ จะเป็นแบบนี้ครับห้องน้ำ รวมครับตรงนี้ แล้วก็ลงไปด้านล่างเนี่ยนะครับ อันนี้คือมองจากด้านบนลงไปด้านล่างครับก็จะเป็นแบบนี้ UDS Home ครับผมอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับรับสร้างบ้าน ในภาคอีสานครับวันนี้พามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ อยากได้บ้านครับสักหนึ่งหลังก็สามารถที่จะไป ปรึกษาหาผู้รับเหมานะครับที่ จัดการให้เราเบ็ดเสร็จได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินการ ผ่านธนาคารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเคเลยนะอันนี้คือภายในตัวบ้าน ลองย้อนกลับมาดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าตัวบ้าน โอเคเลยไหมฮะ เป็นแบบนี้ครับผมโอเคนะครับผมถ้าสนใจข้อมูลการติดต่อผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันครับผม